โอ้โห เฮียอย่างกับปืนกลนะครับ <laughs> โคตรไวเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กังฟูครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นด่าน สิบสอง อารามนะครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาเรื่องเกี่ยวกับบั๊กนะครับ บั๊กยิงไวนะครับ มันก็มีคนบอกมาว่ามันสามารถทำกับปืนกลได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่าพวกธนูหรือว่าปืนพกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะทำยังไงเนาะ นี่ก็ทำไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ อ่า แล้วก็ผมได้ข้อมูลมาจากคนในเพจนะครับ เขาทักมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะบั๊กยังไงนะครับ ฮึบ โอเค โดดนะครับ แต่ว่ามันจะบั๊กด่าน อ่า รู้สึกว่าจะเป็นด่านที่มันแบบต้องถือมีดนะครับ ด่านนั้นนะนะ สวยครับ ไปเลยนะครับ เออ ทำคลิปทีเดียวนี่คือโดดผ่านเลยนะครับ ผมเล่นมาก่อนหน้านี้สองสามตานะครับ โดดกว่าจะขึ้นนี่ โอ้โห ยากเหลือก้ำเหลือเกินนะครับ มา ผมจะยังไม่เริ่มบั๊กด่านนี้นะ ผมขอไปเริ่มบั๊กด่าน เอ่อ เฮ้ยหรือจะบั๊กเลยวะ บั๊กเลยก็ได้นะครับ มา ผมขอบั๊กเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอข้ามนี้ก่อน เดี๋ยวตกอีกนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็ขึ้นตรงนี้ อึ๊บ โอ้โห เกือบตก โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพียงการกดไลค์นะครับ อ่ะ ทิ้งปืนก่อนนะครับ ขอเอา อ่า บอมมาก่อนนะครับ สวยครับ มาแล้วก็กด skill Z เลยนะครับ เนี่ยยิงไปนะครับ ดูอย่าลืมดูเวลาด้วยนะครับ โอเคถือบอมเลยนะครับ มา บั๊กเลยครับ บั๊กง่ายๆนะครับ แค่ยิงให้ปืนนี้มันลั่นเร็วที่สุดนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นปืนพกนะครับ อ่ะ มันก็จะทำให้ธนูเรายิงเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมีคนบอกมาว่ามันใช้กับปืนกลได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เคลียร์บอลก่อน สวยครับ มา ปึ๊บ ผมขอ อ่า ใช้ปืนนี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย เชี่ยเปลี่ยนไม่ทัน โอเค เดี๋ยวฆ่าบอสก่อนแล้วกันนะครับ ชิวๆครับ ลงคนเดียวนะครับ สบายๆนะครับ ด่านนี้นะครับ มีธนู แปดจุดห้า นะครับ มาดิ อ่ะ ตีมา เออ นั่นแหละ ตีมาเลยนะครับ ตายแล้วครับ ตัวแรกครับ อ๋อ ค่อนข้าง easy เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากนะครับ ไป ตัวที่สอง ตัวบอสตัวผู้หญิงนะครับ อันนี้ผมฆ่าได้สบายเลยนะครับ แค่หลบท่ามันดีๆนะครับ เออ แค่นั้นก็น่าจะสบายแล้ว อ่ะ โอ้โห ลดอย่างเร็วนะครับ ตอนแรกนะครับ ยิงเข้า สามพัน นะครับ ลงคนเดียวนะครับผม ตายปะ โอเคเรียบร้อยครับตายครับ โอ้โหไวมากเลยนะครับ มา เคลียร์ไปเลยนะครับตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาเป็นปืนอ่าปืนอะไรมาเล่นเนี่ยวะลูกซอง อี เอ็กซ์ ตัวนี้มีปะวะอ๋อมีอยู่นะครับโอเคสวยเลยนะครับ หมุนไปเลย ฮึบ สวย นะครับเนี่ยมันจะใกล้ถึงด่านที่เราต้องบักแล้วนะครับ น่าจะเป็นด่านนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเห็นคนคอมเมนต์มาในเพจนะ โอเค นี่แหละด่านนี้แหละนะครับใช่ใช่ใช่ แล้วก็ทำการหมุนไปเลยนะครับ เคลียร์พวกลูกน้องไปก่อนนะครับ โอเคยืนแช่เลย โอเคครับ ผมจะใช้ อี เอ็กซ์ แล้วกันนะครับเนื่องจาก อี เอ็กซ์ เนี่ยเขาบอกว่าเห็นภาพชัดที่สุดนะครับ โอเค อันนี้ก็คือวาร์ปมาด่านนี้แล้วแหละนะครับอันนี้น่าจะเริ่มบั๊กเลยปะถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ไงทุกคนเห็นเปล่า นะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ อี เอ็กซ์ เหรอเนี่ย มันกลายเป็นปืนเลยแล้วครับทุกคนดูดิ ทุกคนดู ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลอง combo กับ skill C ตัวปืนตัวนี้ดูนะครับมันจะทำให้ยิงเร็วขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห เนี่ยอย่างกับปืนกลนะครับ <laughs> โคตรไวเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม เนี่ยไวไม่ไวก็ดูเองเลยนะครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อย่างกับโปรครับทุกคน นะฮะ อัดไปแล้วผมยิงลูกปั้นนะ เอาให้หน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> โอ้ยนะครับ แรงจริงรัวจริงนะครับ กระสุนก็หมดเร็วด้วยนะครับ โอเค ใกล้ตายแล้วนะครับเอาให้ตายก่อนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็ รัวทุกปืนนะครับปืนพกก็ยังรัวอยู่นะครับ ปืนกลก็รัวอยู่ นี่เอ็กก็รัวอยู่นะครับ โอ้โห ถ้ามันใช้กับพวกโหมดคนได้นี่น่าจะสบายเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวด้านนี้นะครับผมให้เพื่อนวิ่งไปเลยแล้วกันนะครับอ่าผู้ร่วมขบวนการวิ่งไปนะครับอันนี้เขาเพิ่งเข้ามานะครับ ต้องให้คนวิ่ง เขารู้ป่ะเขารู้ทางกันไปป่ะ ไม่รู้อ่ะ โอเคครับผมก็ขอยืนรออยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เออโค้ชเขาไม่ลงสนามไปเล่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเพื่อนรอเข้าบอสเนี่ยมันก็ตัดภาพเองเนาะ ตอนนี้แล้วก็ ยืนมองแมปไปก่อนนะครับ อ่ะโอเคปืนก็เร็วเหมือนปืนกลเลยนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ มาเข้าไปยังโอเคเข้ามาแล้วนะครับ มา ลองดูนะครับว่ามันจะไวขนาดไหนนะครับ ก็นี่เลยครับผม โหยังกระโปยนะตรงๆเลยนะครับ เนี่ย คือเร็วมากนะครับ ผมกด C เนี่ยเพิ่มความเร็วปืนอีกอะ เนี่ย ทุกคนดูเลือดดิ <laughs> หลอดเลือดนี่คือไหลเป็นน้ำอ่ะทุกคนดูนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค เนี่ยเลือดก็จะลดไวมากนะครับ อย่าลืมยิงไอ้นี่นะโอเคยิงดาบดาบแตกแล้วนะครับ ไม่ถึงวินะครับดาบแตกแล้วนะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับแรงไม่แรงก็ดูเลยนะครับบั๊กนี้นะครับ ถือว่าโกงนะครับแต่เสียดายครับที่แม่งทำได้แค่ด่านนี้ด่านเดียวนะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวนะครับถ้าผมลงสิบสองอารามแล้วผมไม่ได้ของวะ หรือว่าดาบมันบั๊กวะเนี่ย โอเคนะครับก็น่าจะบั๊กแหละนะครับผมเช็คแล้วนะครับมันไม่มีของ drop นะ ในตัวมีปะ ในตัวก็ไม่มีนะครับโอเคนะครับด่านนี้ก็น่าจะบั๊กนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ฝากช่องเจ้าของรหัสตัวนี้ด้วยละกันนะฮะสำหรับช่องโอลิเวอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมใครไม่เข้าใจการบั๊กตรงไหนก็ย้อนไปดูแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ